วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันอังคารครับ
สวัสดีครับ เจอกันวันอังคารอีกทีนะครับ เมื่อวานก็เจอกันเนาะใช่ไหม เมื่อวานก็เจอ เมื่อวานก็เจอ วันนี้ พอดีทำอันนี้เสร็จออกมานะครับซามูไรนะฮะ ซามูไรล้านนานะครับซามูไรล้านนาสวยมากเลยนะครับนะ ก็เป็นซามูไร ไม่ใช่ซามูไร Made in Japan หรือว่า Made in China นะครับ อันนี้ Made in ลำปางนะครับ <laughs> อันนี้ฝีมือคนเมืองล้วนๆเลยครับนะ ครับผม ก็ทำมาจากเหล็กแบริ่งนะครับ เหล็กแบริ่งนะครับ อันนี้เป็นซามูไรยาวนะครับ ยาวนี่น่าจะ27 นิ้วนะครับนะนี่ ยาวเหมาะมือเลยครับนี่นะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นซามูไร ซามูไรที่งามหงายได้นะครับนะงามหงายได้ นะครับ ซามูไรล้านนางามหงายได้นะครับนะ ไม่รู้ปิ้นจะลิ้นได้หรือเปล่า ปิ้นจะลิ้นได้ด้วยนะครับสมดุลดีมากเลยครับนะสมดุลดีมากเลย สมดุลดีมาก ครับ อันนี้เคยทำมาขายนะครับ เคยทำมาหลายหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน แต่ว่าทำได้ไม่เยอะนะครับนะ ก็ทีละ เล่มสองเล่มสามเล่มเงี้ยครับนะ อันนี้เนี่ยครับ โค้งมันโค้งงามดีนะครับนะ โค้งงามดีนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นเหล็กแบริ่งเลยครับ ยาว27 นิ้วนะครับ27 นิ้ว กำลังเหมาะนะฮะกำลังเหมาะมือเลยล่ะ27 นิ้วนะ ใช้ฟันมือเดียวก็ได้นะครับนะ ฟันมือเดียวก็ได้นะครับ ถ้าซามูไร ของนอกเนี่ยมันจะยาว29 นิ้วนะครับ ยาวกว่านี้ไปอีกขนาดนี้ครับ มันจะหนักนะครับ อันนั้นต้องลากมา <laughs> ลากมาฟันอย่างเดียวนะครับนะ แต่ว่าอันนี้เราแบบใช้แบบ เป็นแบบว่าคล้ายซามูไรแบบทาง คล้ายๆว่า เขาเรียกว่าซามูไรอยุธยานะครับนะ ซามูไรอยุธยาเนี่ย ก็ จะเป็นฝักด้ามจะเป็นแบบ ของทาง ดาบไทยนะครับนะ เป็นดาบไทยแล้วก็ ใบมันก็จะเป็นดาบญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าซามูไรอโยธยานะครับนะก็เคยทำออกมาขายแต่อันนี้ก็เป็นซามูเป็น อันนี้เป็นอันนี้เลยเป็น ซามูไรแบบ ล้านนาเลยนะครับนะ เล่มนี้มีเจ้าของละเล่มนี้นะครับเหลือ2เล่มนี้แล้วอยู่ที่เตาอีกกี่เล่มอ่ะ
อีกหนึ่งเล่มขายได้แค่สองเล่มค่ะ
อีก1 เล่มอันนี้สลักชื่อนะครับสลักนามสกุลเจ้าของนะครับนะ นี่ขออนุญาตโชว์นะครับนะขออนุญาตโชว์ ครับผมอันนี้ก็ อยากได้ก็ถามราคามานะครับ ก็เท่ากับดาบ เล่มหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยาวนะครับยาว27นิ้วนะครับ27นิ้วนะครับดาบนี่ปกติก็21นะ21เล่ม21นิ้ว21นิ้วนะครับดาบนะอันนี้27นะครับ27นิ้วเต็มๆนะฮะ รวมอันนี้ก็ประมาณ42นะครับรวมด้ามรวมฝักรวมใบแล้วก็42นะครับ อันนี้พันเชือกนะครับพันเชือกแบบดาบเมืองนะครับนะอันนี้เชือกทอมือนะครับนะ เชือกทอมือเชือกนี้ก็เส้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า500 บาทนะอันนี้นะครับผมก็เอามาใส่ให้มัน เหมาะดีนะครับนะให้มันสวยงามดีครับ ส่วนอันนี้จะเป็นซามูไรอันนี้นะครับเป็นทันโตะนะครับ ทันโตล้านานะครับทันโตล้านา ทันโตล้านาใบมันจะเป็นเนี่ยครับทรงใบข้าวนะครับนะ ใบมันทรงใบข้าวนะครับแล้วก็ ตัวด้ามฝักมันเป็น เป็นซามูไรนะครับเดี๋ยวลองฟันอันนี้ดูนะครับ ดูครับคมกิ๊บเลยครับนะ คมกิ๊บเลยล่ะนะครับผม เดี๋ยวจะเขียนให้ดู เนี่ยครับใช้ พกนะครับใช้เดินป่าได้นะครับนะ ใช้เดินป่าใช้ติดรถติดลาทำกับข้าวทำอาหารได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายคมเลยนะครับนะสายคมเลย ฟันกิ่งม่วงกิ่งไม้นะครับเข้าสวน ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับนะ เหน็บแอลไป <laughs> เหน็บแอลนะเหน็บเอวไปนะครับ ติดรถติดลาไว้ใต้เบาะนะครับนะเป็นมีดใช้งานนะครับ มีดใช้งานกึ่งป้องกันตัวกึ่งสวยงามครับหลายสถานะนะครับในเล่มเดียวกันนะครับนะ คมนะครับ แข็งนี่ก็ แข็งนะครับนะ ฟันเหล็กได้กันแล้วกันฟันท่อเหล็กได้เลยนะ นี่อะไร เนี่ยครับไม่เอาแพงนะครับเล่มนี้ นะครับ ไม่เอาแพงนะครับเนี่ย มันเหลือมาเล่มเดียวนะครับ อยากให้ FC เอาไปใช้นะครับนะ ผมจะขายแค่900 บาทนะครับเล่มนี้นะ เนี่ยครับ900 บาทพอนะครับสำหรับ FC ช่างแกะนะครับอันนี้นะ900 บาทความยาวเท่าไหร่เหรอเดี๋ยววัดให้ดูนะ ครับผมอันนี้ ยาว1 ฟุตครับยาว12 นิ้วนะครับอันนี้นะยาว12 นิ้วนะ
โอ้โห
ฝักมันอยู่ไหนนะ
ฝักมัน
เนี่ย ยาว12 นิ้วนะ
ฝักมันอยู่นั่นครับ
นี่ไง ยาว12 นิ้วอันนี้ราคา900 บาทนะครับอันนี้ โทรถามได้มันมีจำกัด ส่วนอันนี้ขอแนะนำนะครับเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับอันนี้ว่า เรียกว่ามีด อันนี้ครับ ลงคาถานะลงคาถานะโมพุทธายะนะมะพะทะนะ กับ หัวใจพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์กับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่ามีดสะกดวิญญาณนะครับนี่ผมตั้งชื่อให้อันนี้มีประสบการณ์นะครับนะ มีประสบการณ์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ย
ห้องเวียงแก้ว โรงแรมลำปางเวียงทอง
เดี๋ยวก่อนนะ
และผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์
ผมว่ายังรับเหมาก่อสร้างอยู่นะครับนะ
www.ทะเบียนรถ.com
แล้วก็พอดีทางวัดนะครับทางวัดของพระอาจารย์ผมเนาะ ก็สร้างหอระฆังครับนะ สร้างหอระฆังแล้วมันสูงนะครับสูงแล้วก็ทีนี้ ศาลาที่ รับทำนะครับนะเขาสร้างขึ้นไปแค่พื้นนะครับได้แค่พื้นนะครับ พื้นหอระฆังนะครับแล้วก็เขาไม่กล้าขึ้นโครงสร้างอ่ะมันสูงนะครับ ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นนะครับแถวนั้นก็พระอาจารย์ก็ให้ผมขึ้นไปทำนะครับทำซุ้มทำหลังคา หอระฆังนะครับแหลมเปียบนะครับแล้วก็สูงนะครับ และนี้ที่วัดของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ผมก็แกเป็นจอมขมังเวทเหมือนกันครับเวลาใครผีเข้านะครับโดนผีอำผีเข้าหรือว่านี่นะครับก็จะเอามาให้พระอาจารย์ผมรักษานะครับ ก็มีวันหนึ่งก็มีผู้หญิงครับผู้หญิงนะครับพ่อแม่ ครอบครัวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับพาผู้หญิงเข้ามานะครับมีอาการ อาละวาดและคลุ้มคลั่งนะครับตานี่ขวางนะฮะ ตาดำไม่เห็นเลยนะครับนะมีแต่ตาขาวคิดดูมันเหลือกเงี้ย แล้วก็ว่ากูจะเอามันไปเป็นเมียกูจะเอามันไปเป็นเมียคือโดนผีเข้าไงครับนะพ่อแม่เขาก็เอามาให้พระอาจารย์นะครับเล่าให้ฟังว่า ไอ้คนที่อยู่ห้องแถวเดียวกันนะครับมันจมน้ำตายนะครับแล้วมันตอนมันมีชีวิตอยู่มันก็หลงรักผู้หญิงคนนี้นะลูกสาวเขานะทีนี้มันตายไปแล้วมันก็อย่าเอาไปด้วยไงครับมันก็เข้าไปสิงนะครับ พระอาจารย์ผมก็ใช้คาถานะครับ คาถาของพระอาจารย์ผมเนี่ย ไม่เคยมีผีตนไหนรอดนะครับนะรอด เข้ามาก็ต้องโดนออกไป โดนสะกดออกไปหมดนะครับทีนี้ แกก็เอามาสะกดเนี่ยครับเอามาเน่นเอามา เนี่ยครับเอามา คล้ายๆว่าเอามาแทงหรือว่าไม่ใช่ว่าแทงเอามาเขาเรียกทางเหนือเขาว่าเน่นนะครับก็เอามาจี้นะครับเอามาจี้ทางหัวทางเนี้ยครับ มันก็ร้องโอ้ยร้องลั่นเลยครับนะ ร้องอยู่นะแต่ไม่ยอมออกครับไอ้ผีตัวนี้มันหลึกมากครับหลึกนี่คือทนทายาทครับ ดื้อมันดื้อมากครับไม่ยอมออกนะครับ จน วันหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ก็เหนื่อยนะครับนะ ก็เลยมันไม่ยอมออกก็เลยให้ เอาไปขังไว้ในศาลานะครับศาลาที่มันมีประตูเหล็กนะครับ ขังไว้นะครับบอกว่าเดี๋ยวมันเหนื่อยแล้วมันก็ออกเองอะนะ เอายังไงมันก็ไม่ออกละ จี้ยังไงมันก็ไม่ออกเพราะว่าแล้วก็มันร้องแล้วร้องแล้วคุกดินคุกทรายนะครับโอ้โห ผู้หญิงสวยๆเลยนะครับอายุประมาณ20กลางๆเนี่ยครับนะ ทีนี้เขาก็ขังไว้3 วันนะครับ3 วัน <laughs> พ่อแม่ก็บางทีมันก็คุ้มดีบางทีมันก็คุ้มร้ายครับบางทีมันก็กินข้าวกิน อะไรอยู่นะถ้ามันดีๆนะแต่ว่าทีนี้มันไม่ยอมออกนะครับมันสิงอยู่นั่น ไม่พูดไม่จาอยู่ในศาลานะผมก็ทำงานอยู่ใกล้ๆนะครับ วันหนึ่งนะครับ ผมว่า ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยง ไม่มีใครอยู่นะครับผมก็ เข้าไปในศาลาแต่ว่าผมเหน็บมีดอันเนี้ยไปด้วยนะเหน็บหลังไปด้วยกลัวมันจะเข้ามาบีบคอผมไงครับเนี่ยผมก็ จะไปดูมันใกล้ๆหน่อยว่ามันเป็นอะไรวะเนี่ยผมก็เข้าไป มันก็นั่งอยู่นั่นแหละไม่มองหน้ามองตาผมผมก็ว่า โอ้ยตั้ง 2-3 วันแล้วไม่ยอมออกไม่เหนื่อยบ้างเหรอ โดนหลวงพ่อเขาทำร้ายเนี่ยไม่เจ็บบ้างเหรอ แล้วก็จะเอาเขาไปได้ยังไง ลูกสาวใครใครก็รักเนาะ พี่ ตายไปแล้วก็เป็นวิญญาณแล้วจะเอาไปคนมาอยู่ด้วยได้ไง ใครจะไปยอมเลยนะผมว่าออกไปเถอะนะออกไปดีๆเลย ดีกว่านะครับ มันก็เงียบนะครับมันก็เงียบ แล้วก็เงียบ <coughs> ผมก็ แกล้งเอามีดออกมานะฮะเอามีดออกมานะครับเอามีดออกมาถือไว้นะครับ มันเห็นใส่มันกลัวนะครับโอ้โหกลัว ลนลานเลยครับไปซุกอยู่มุมศาลานะครับนะไม่อยู่ใกล้ผมนะครับนะ มันก็ว่า โอ้ยกูกลัวกูกลัวกูกลัวมันบอกนะ ออกไปออกไปมันไล่ผมออกไปนะผมว่า ถ้าไม่ออกนะ จะลองก็ได้นะ เดี๋ยวจะ เอาทางสันเนี่ย กกหัวมันดูนะ ผมก็ขู่มันเล่นๆนะ แต่บอกว่า ออกไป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 มันไล่ผมออกไปนะตอนนี้ พอดีมันก็เสียงดังนะเดี๋ยวผมก็กลัวหลวงพ่อเขาจะ หาว่าผมไปยุ่งนะผมก็เลยออกมาครับ ตกเย็นนะครับ พ่อผู้หญิงกับแม่ผู้หญิงเข้ามานะครับ มารับออกไปนะครับ <laughs> แต่ว่ามันออกไปตอนไหนไม่รู้นะครับนะมันออกไปเลยล่ะนะ หลวงพ่อก็ เรียกมาเอาน้ำมนต์ มาลดมาสละสลงนะครับก็หลวงพ่อก็ ถามผมว่าไอ้แก ตอนกลางวันเนี่ยเข้าไปทำอะไรในนั่นน่ะมึงมีของดีอะไร ของ หลวงพ่อเนี่ย 2-3 วันแล้วเนี่ยเหนื่อยเลยเอามันไม่ออกแล้วมึงมีดีอะไรวะเห็นเหรอ ผมก็ว่าผมไม่มีอะไรดีหลวงพ่อ ก็คุยเข้าไปคุยกับมันเฉยๆแล้วบอกให้มันออกมันก็ออกไปเงี้ย <laughs> หลวงพ่อว่ามึงเนี่ยมีของดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้ให้หลวงพ่อดูนะครับอันนี้นะ หลวงพ่อนี่ มันเป็นของแหลมหลวงพ่อจะไม่ให้พกนะครับนะ ก็เลยเป็นประสบการณ์ของมีดเล่มนี้นะครับนะใครอยากได้ก็ ก็เอาไปต่อได้นะครับนะเอาไปต่อได้นะฮะอันนี้ผม รับประกันเลยว่า คนก็กลัวผีก็กลัวนะครับเล่มนี้นะครับมีอีกเล่มหนึ่งขายไปละนะ แต่ว่าเล่มนี้นี่ผมใช้อยู่แต่ว่าไม่ได้เอาไปฟันอะไรไม่ เอาไว้ข่มผีครับอันนี้นะเอาไว้ข่มผีโดยเฉพาะแต่ว่าช่างแกะไม่ใช่หมอผีนะครับนะ ก็แต่ว่าก็เจอบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆก็ เจอบ่อยๆอย่างผมเนี่ย เล่าอีกเรื่องได้ไหมสั้นๆนะยาวละอ่ะพอละอ่ะวันหลังจะเล่าเรื่องผีให้อีกนะครับเจอบ่อยครับนะวันนี้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ